ขอนแก่นแล้วนะครับ ร้านนี้ร้านดัง เดินเข้ามาคือแบบหอมกลิ่นกะทิ น้ำยากะทิ วิวเขาดีด้วย ว้าว เขาได้วิวนะครับ อากาศลม ใช่
มีไก่ให้อันดอยกินไหมอ่ะ
มีครับ
อันนั้นเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นของตกแต่งลูก เนี่ยเดี๋ยวดีดู ซูมไปที่วัด
แต่มาลงไปนะ
แต่งร้านเป็นไม้ น่าจะเป็นที่ เป็นเชือก
แต่นี่ครับ
มีที่ม้วนได้
แต่นี่ครับ
ทอผ้าหรือเปล่า
แต่นี่ครับ
ครับ ไก่ย่างให้อันดาหน่อย
ตาม แต่นี่ตามมาตามมา
ครับ ไปไหนหรอ ป้าหญิงมาแล้ว <laughs> อะไรลูก อะไรไปไหน มาดูอะไรครับ ไหน เออ มีพี่เขาหา อันนี้ อันนี้ต้นดอกบัว ต้นบัวเขา เขาไปเก็บบัวมาลูก
นี่ก็ด้วย
อ๋อ เนี่ยแหละ ตรงนี้เลย แถวนี้เลย ภาพถ่ายสวยใช่ไหม
อันนี้
เออ
เขาทำอะไรกัน
อันนี้ตะไล มันจะหมุนหมุนหมุนมันอยู่เหมือนยานอวกาศเลย แต่เหมือนบั้งไฟ แต่มันเป็นวงกลม แล้วเขา อันนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟ เขาเล่นพิณเหมือนกีตาร์ไงลูก
นี่ไง
เออ อันนี้เขาตีข้าวครับ ชาวนาเนี่ย ชาวนา คนที่หาข้าวให้เรากินเนี่ย ปลูกข้าวให้เรากิน
ชาวนาเด็กตาดำดำ
ใช่ครับ นี่ไงมาดูข้าว
นา แต่นี่
อันนี้คือ
ครับดู
อันนี้
ดูข้างล่างสิ
กาแฟเหรือหรือถั่ว
มีรูปกาแฟของแดดดี้ด้วย
อันนี้กาแฟนี่
อีมีรูปกาแฟ
ใช่ครับมีกาแฟ
หน้าตาเหมือนกาแฟเม็ดเลยเหมือนกาแฟเม็ด
มีกาแฟสด ยังไม่คั่วนะ
แดดดี้
คั่วแล้วประมาณนี้สองร้อย ว้าวมาก เดี๋ยวนี้มีกาแฟดำ มีกาแฟสดกินแล้วด้วย
ที่ตัวนี้
<laughs> มีไอรอนแมนด้วยใช่ไหมครับ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย เขาบอกขนมจีนกู่ทองอยู่นี่นะ ไอรอนแมนยังมากินเลย อร่อยขนาดไหน ฮะ
แซ่บหลาย
มันแซ่บหลายเลยเหรอครับ
และทำไม
ฮะ
ต้อง
มีผ้าขาวม้า อันนี้เป็นคนอีสานเขาจะผูกผ้าขาวม้าไว้ เป็นผ้าอเนกประสงค์ เวลาฝนตกเขาก็มาพันหัว เวลามีควันเขาก็มาปิดจมูก ปิด แล้วก็เวลามียุงเขาก็ไล่ยุงได้ เวลางูกัดเขามารัดขาได้ แล้วเขาก็มารัดเอวเวลามีพุงไง เขารัดพุงให้พุงสลายไปได้ด้วย
ดี
<laughs> ดีไหม
ดี สลายไปให้แข็งแรง
<laughs> พุงสลายไปด้วย เวลาสาวๆเห็นเขาบอก โอ้ย คุณลุงคนนี้ไม่มีพุงเลย จริงๆเขาเอาผ้ามัดไว้ ใช่ไหม <laughs> ไป ไปเดินไปไปดูพี่
พี่ไม่รู้ที่ วันนี้พี่เขาไปไหนแล้วอ่ะ
อืมไปไหนแล้วเขาไป มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
แม่เกินไปไหมเนี่ย
โอ้โห
เอาไม่เอาไม่
เดี๋ยวนะ เขามาอย่างนี้เลย น่ากินมาก
ได้
อ่า
ปูเป็นตัวเลยเหรอ
เท่มากนี่อย่างนี้แหละต้องอย่างนี้ ขนมจีนห้าอย่างอันไหนน้ำยาปลา อันนี้เหรอปลาเพื่อน
เออปลา
อ่า
ไปทางนู้นเลย
ตักได้เลย
ไก่ ไก่นี่ไก่นี่
อืมไก่มานี่อืม
ไหนก็เดี๋ยว
น้ำยาห้าอย่าง
ครบเซตมันอ่ะคือเซตมันห้าอย่างพอดี
อยู่ดี
อย่างมันห้าอย่างพอดี
อำเภอกู่ทอง ตำบลหรืออำเภอนะที่นี่
ไหมไม่เอาขนมจีนไหม
กูกู่ทองนี่เป็นเป็นตำบลใช่ไหม
พี่สั่งอะไรมาบ้างนะน้ำไตปลาเนี่ย มันมันมีห้าอย่างของมันเอง โอเค ครบของที่ร้านนี่แหละ โอเค ที่ร้านก็มีห้าอย่าง หยิบเองเลยนะครับ เวฟ
พี่หญิงกู่ทองนี่ตำบลหรืออำเภอที่นี่ ตำบลเหรอ บ้านเหรอ นะ คนคนมาเรียนขอนแก่นยังไงเราไม่รู้จักฮะ
เอาไว้นี้อ่อน
อ่าไก่อันดานั่นแหละแบ่งพี่นี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
แบ่งป้าหญิงด้วย มาเดี๋ยวนี้ที่ทำให้เดี๋ยวนี้ฉีกให้
สวัสดีครับ
ครับ
ช่วยหนูด้วย
มันเท่ใช่ไหม มันเท่ใช่ไหมมันเป็นธง
ช่วยหนู
เป็นธงใช่ไหมมันเท่ง
แดดดี้เอามาจิ้มใส่ตรงนี้เลย
อ่าจิ้มกัน เราชอบเลยแหละตรงนี้ก็มีอะไรให้เล่นด้วย แล้วมีเป็นซุ้มด้วยนะ ซุ้มก็น่านั่งนะ บรรยากาศชิลมาก ร้านเขาดีครับ
ตาพี่มีแล้ว นี่นะ เอ้ย
<laughs> ไป <laughs> ไปแล้วครับ
ไป
เดี๋ยวก็อ้วกอะกินข้าวเสร็จใหม่ๆ อืมเอาเรียบที่นี่มีเลี้ยงม้าด้วยนะครับ วันนี้มาเยือนบ้านคุณอาไม่ได้มานาน สวัสดีครับ พาเพื่อนมาด้วย อ๋อบ้าน ลมเริ่มเย็นโอ้หนักหนักลบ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 
ระวังระวังระวังถอยถอย
อันดาลบลบ
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีครับโอ้
อันดาสวัสดีครับ ดีครับ
มีแต่หนุ่มๆเว้ย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีโอ้ยสวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
อ๋อนี่น้องไม้
ไอ้ไอ้น้องไว้
ไอ้น้องไว้น้องไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
ไปเที่ยวไหนกันมาเมื่อวาน
โอ้ยเมื่อวานนี้ไปประชุม
อืม
เอิม daddy คิดถึงคนนี้ไหม
ประชุม
คิดถึงคุณอาคุณอาของแดดดี
เรื่องนี้
ต้องเรียกว่าย่าน้อยนะ เรียกว่าย่าน้อย
ย่าน้อย
จำได้จับ้ขูดติดย่าน้อยได้
โอ ย น้องไว้เป็นหนุ่มแล้วน้องไว้อะโอ้ยลูก
นักฟุตบอลนักฟุตบอล
อันนี้นิ่ม
ไปหาแม่มาแล้วเหรอ
ชื่อลักกี้ครับ
ลักกี้เหรอลูกมาลักกี้มา
อ่า
อ่า
<laughs> ลักกี้มา
ฝรั่ง
ไอ้ลักกี้
ยิ่งเหมือนเลย
ไอ้ลักกี้
จริงๆก็ชื่อรักเขาชื่อรักแต่ว่า
อ๋อพ่อลักกี้
เออ
ลักกี้เดี๋ยวมันหมานะ
หมาของพี่อาจน้อยใจเหรอ
ของชายไอ้พุดเดิ้ลอ่ะพุดเดิ้ล
เพราะ
พี่ยิงมานั่งลูก
อ่านั่งนั่ง
ญี่ปุ่นไม่ค่อย work ใช่ไหม
เออ
อาบอกว่า
หญ้าอย่างนี้ดี
ทำไมอ่ะ
มันไม่ยาว
อ๋อมันคือย่าสมัยก่อนเลยนะ
เออ
ใช่ไหมมันก็ยาวแค่นี้เนาะ
มันเป็นหญ้าพันธุ์อะไรนะ
ญี่ปุ่นไม่ค่อย
ย่ามาเลย
หญ้ามาเลยเนาะเออ
อ๋อ
ที่มันจะไม่ค่อยยาว
ญี่ปุ่นไม่ค่อย work ใช่ไหมอา
อะไรไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะ
หญ้าญี่ปุ่นดูแลยากมันจะเป็นเป็นกระด่าง
อ๋ออ๋อมันกระดานเนี่ย
ที่ไอ้ ไอ้
เป็นกระด่างกระดำเพราะว่า
ไอ
ชมพูชมพูเม็ด
ถ้าน้ำไม่ถึงอ่ะ
อ๋อไอ้กลมๆใช่ไหมครับ
ดินไม่เสมอกันก็มันจะไม่สวยเลยหญ้า
เขาเรียกอะไรนะไอ้
เออ
ญี่ปุ่นนะ
อะไร
เออ พวงชมพูต้องมานั่งเล็มอีกนะ
อะไรบีทูบีทู
ใช่
อ๋อบีทู
มันยาวง่ายด้วยเคยปลูกเองอยู่
ใช่ไหมมะม่วง อะไรบีทู
ใช่เดนเด็กๆเล่น
ตั้งอย่างนี้เหมือนมีคนไปแอบดู
Daddy ครับ Daddy ครับ Daddy ได้ยิน
ได้ยินครับ
ไม่คนมองข้างในอาจจะหลอนแบบว่าเอ๊ะมีใครมาแอบดูเลย
เป็นตุ๊กตามาจากรัสเซียนะเนี่ย
ฮะ
บอย ผมยังบัดซัดยังบอยเราเราไปกันนุ่งกูดบอย โอ้ โหดูดูท่าเยอะ
เต็มแม็ก
มันจะไปโดนผู้ใหญ่เท้าอะเกือบแล้วเมื่อกี้
ครับ
เราดู
โอ้
กำลังบ้าพลังกำลังบ้าพลังเลยเนี่ยมันเพิ่งตื่นไงกินอิ่มนอนหลับไง
ก็มีภาพด้วยนะ
ฮะ
พลังไก่ปิ้ง
กำลังปิ้งไก่ นี่อาเนี่ย จะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรอมั้งอาน้อย ฮะ
ข่าวดีอะไรอ่ะหลาน
ฮะ ฮะจะได้หลานแล้วหรอมั้งเนี่ย
ใคร
ตองน้องตองยังคลอดแล้วนะเมื่อคืนนี้
ใคร เออ
เออ
ใครจะมาก่อน หน้าเหมือนกับพ่อมเดี้ยเลยเนาะ
หมายถึง
น่ะน้องตองไงลูกอ่ะหน้า
อ๋อ หน้าเหมือนกัน
ปุ๊กเลย
น่ารัก
เอ๊ะ
อันดาครับระวังนะครับลูก มันไม่ใช่ของเล่นเด็กเท่าไหร่นะลูกนะหักแล้วหน่อย ไหนช่างดิ ยี่สิบจุดห้าจริงเหรอ ทำไมเด็กดีรู้สึกหนูหนักกว่านั้นเยอะเลย เออแล้วมันดูเป็นระเบียบดีมากเลย เก็บข้าวยังไงไม่ให้มอดกินนะฮะแล้วก็อันไหน
อืม แม่ดึงดิแม่ดึงดิ โอ้ยตายลูกพ่อ
อันไหนเก่าอันไหนใหม่ก็เนาะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ก็
เราได้ดูเลย
เขียนเขียนวันที่
ทางนี้แม่ทางนี้ทางนี้เลย
เขียนวันที่ไว้ด้วย นี่คือคือภูมิปัญญาของ
โอ้ย
ของชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้านหน้าตาดีสองคนที่อยู่ด้วยกัน
ชาวบ้านหน้าตาดี
<laughs> อืม ดีฮะดีดีอย่างเงี้ย
ปัญญาของ
สวยดีด้วย
ของผู้สูงวัยสวย
น้ำโขง
<laughs> ไม่ใช่คลองเหรอ
เออ มันออกเสียงได้สองแบบแล้วมันเขียนมาอย่างเงี้ย
K H
เออ มัน เหมือนคิงคอง
H O N G เออน้ำคลองน้ำคลอง
ใช่ไหมเหมือนเหมือนคิงคองใช่ไหม อ๋อ คือไว้กำลังกินน้ำคลองอัดกระป๋องอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ เออ น้ำคลองนะน้ำ
มีดอกด้วย
อืม
ก็ง่ายเลยเอาไอ้นี่มาใส่จบเลยนะ
หอมหอม
ขวดน้ำอ่ะ
<laughs>
หอมหอม
มันมียุงเยอะเหมือนกันเดี๋ยว
แต่เหล้าขาว
เราลินให้ท่านท่านท่านผอก่อนนะครับ
อ๋อ จับไงจับงี้เหรอ
อ่า
แม่ นิดเดียวพอ
อ่าของดีก็
อ่า
อืม
ประมาณนี้แหละ
ให้มันอุ่นมือใช่ไหม
อ่า ฮะ
อืม
ให้มันอุ่นมือ
ครับ
อย่าอย่าให้อุณหภูมิมันนั่น
อ่ะ
อ่า
อย่าให้มือไปโดนตรงนี้
อ๋ออย่าให้ให้อย่าให้โดน
ใช่
อย่าให้ไปโดนแก้วข้างบนเพราะอุณหภูมิมันจะเปลี่ยน
ว้ายหอม
อืม
หอมหอมหอม
ขอบคุณครับ
อืมกิน
ครับ
โอ
องุ่นอื้ ม
พอแล้วขอบคุณครับ อือหือ
เอ้ยทำไมพี่น้อยกว่าชายวะ
เออ <laughs> อ่ะ
ค่อยๆจีบพี่
โอ้มะนาวเหรอ
ลองชิมสิ ลองชิมสิ
อร่อยอร่อยมันมันไม่ไม่แรง
อืม
อืม
ต้องบิดครับ
ต้องบิด
ต้องบิด
เดี๋ยวนะยุง
บิดแล้วแว่นไปเลยครับ
อร่อยมาก
<laughs> ไม่ใช่คนละบิดกัน
อร่อยมากขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเนอะเนี่ย
อืม
อืม
ราคากำลังดีนะอ่ะ
โรเบิร์ตมันดาวี
อืม
โรเบิร์ตมอนโดวี อ๋อเป็นของอะไรครับของฝรั่งเศสใช่ไหมไวน์
แคลิฟอร์เนีย
อันนี้แคลิฟอร์เนียหรือเปล่า
แคลิฟอร์เนียเหรออย่างงี้ต้องเปิดเพลง
แคลิฟอร์เนียครับ ดีเลยใช่ไหม
สไตล์เหมือนพวกอะไรนะพวกเออนั่นน่ะ
ไม่แต่ทานอาหารทานไวน์ดีนะมันช่วยย่อย
ใช่ครับ
ไวน์แดงต้องกินกับเนื้อใช่ไหมครับ
แล้วทำให้หน้าไม่แก่ด้วย
ใช่ใช่
มันจะดูแบบ ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อืม
ไม่
ไม่งั้นบอกว่า
มันหวานนำนิดนึงแล้วเนาะมันก็อร่อยนะ
ใช่
มันจะมันมัน
อืม
ต้องลิ้นแตะลิ้นแตะ
อันเนี้ย
เออ อร่อยครับ
จะมันมัน
ใน
ไม่เลี่ยน
ข้าวอร่อย
ที่ร้านที่ร้านนี่ขวดละพันสอง
อืม
ครับ
ที่ร้านเปิดเนี่ยพัน
ครับ
ขออนุญาตชนกับอาหน่อยนะครับ
สอง อ่ามามามาโอ้โหเพื่อสุขภาพ
ขอให้คุณอาสุขภาพแข็งแรงคร
เพื่อสุขัภาพ
บ ขอบคุณมากครับ
เราดื่ม
วันนี้มาเยี่ยม
อ่าเพื่อสุขภาพ
บ้านคุณอามีความสุขมาก
น้องเอาเผื่อเนี่ยผมชนกับปานั่นนะเนี่ย
อ่าคนกับป้านันเนี่ย
บ้านนะ <laughs> เหมือนไหมล่ะ เหมือนอยู่นะ
โอ้
อร่อยมากมีกับแก้มไหมล่ะอยู่ในรถอ่ะ
อร่อยอร่อย
มีกับแก้มไหม
อยู่ อยู่อยู่พวกของขบเคี้ยวอะไรเนี่ย
ไอ้ขนมเมื่อวานไปไหนคือ
ไม่มีแล้วอันนี้กิน
ขนมอ่ะ
พอดีที่ที่บ้าน
หมดแล้ว
ไม่
หมดเลย
มันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อมีผมมี
เออเอามากิน
โอ้ยังดีถั่วไอ้นี่ยังแพงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอาเอามาเลยเนี่ยเอามาถ้าอยากกินเนี่ย
เอามาเออไม่อั้น นั่นไง ไม่อั้นคือมีมีเยอะเหรอฮะ
เพราะว่าไม่อั้นกี่ขวดก็ได้
ทำไมอ่ะ
ผมซื้อมาเป็นกล่อง
เอาละอุ้ยตายแล้ว
เฟ่บุฟเฟ่ไวน์ครับอันนี้บุฟเฟ่ไวน์ครับ
ของดีด้วย ไม่ไม่อั้นด้วยนะครับ มันจะน่ารักขนาดไหนเนี่ยมีอาน่ารักขนาดนี้เนี่ย
จริงๆกินแค่นี้อ่ะ
นี่ให้พี่หญิงกินเนี่ยเราบวย
มันคือเหล้าบ๊วยครับลูกอันดากินยังไม่ได้
อื ม
กึบเลยแล้วจะได้
ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่าแล้วแล้วจะได้แล้วจะได้ไปกินข้าวอร่อย
อ๋อ ค่ะ
เออ ใช่เขาเอาไว้กินก่อนกินข้าว
อุ้ยเอามายมดองมา
เอ้ยบวยดอง
เอามะม่วงมะพร้าว
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
น่านเห็นไหม
เหมือนพวก
อร่อยเห็นไหมพี่ชาย
อ่า
มันก็อย่างนั้นแหละ
เอาป่ะ
อารมณ์ค็อกเทล
จิ๊บหนึ่งฮะ อยากอยากรู้ว่าเขา
อ้าว
อารมณ์ค็อกเทลเหล้านั่นแหละอืมกินแล้วก็คงเมาได้
ใช่ใช่แต่ว่า
อ้าว
โอ้แต่นี้สีเข้มอยู่
แหละ
อ่า นี่น่าจะแรง โอ้ได้ครับ
เป็นไง โอเคไหม
ชุ่มคอมากดีดีดี
เออเห็นไหมนี่แหละ
ก่อนกินข้าวกึ๊บนึงนะเปิดเปิดตอบรับรสเนาะ
สุดยอด ชาวโอเนี่ยก่อนกินข้าวกึ๊บหนึ่งไง
อร่อยฮะดี
อร่อยมากอืม
โอ้นี่มันข้นแล้วด้วยนะเนี่ยอายิ่งยิ่งดองแบบน้ำน้อยๆอย่างนี้นะโอ้ตาย
<laughs> เนี่ยโอ้โหย
<laughs> โอ้ยยัด <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลย
อันหนึ่งอ่ะยิ้มให้ตังค์อันหนึ่ง
ยิ้มให้ตังค์
สองสาม
บอกยิ้มให้ตังค์ได้เลยอ่ะดูนี่แหละ
หนึ่งสองสาม อ่าให้ตังค์
เอมี่เอมี่ให้
หนึ่งสองสาม
เหมือนแม่มันมากเลยพอยิ้มได้ตังค์เนี่ยยิ้มเลยนะฮะ
นี่
โอ
หนึ่งสองสาม
้ โอ้ย่าให้ตังค์
อ่าหนึ่งสอง
อวดตังค์อวดตังค์
หนึ่งสอง
ว่าน่ะ
สาม
รู้แล้วไม่ต้องอวดเยอะ
<laughs>
โอ้ยอาดา
ไม่ได้เลย
มีคนได้
ไม่ได้เลย
ไปกอดปู่ขอบคุณครับสวัสดีครับหล่อๆด้วย
สวัสดีครับมาหอมแก้มั
คร บกอดย่าด้วยกอดย่าน้อยด้วยครับ
ปู่หอมแก้ม แก้มด้วย
โอ้ยโชคดีนะลูกนะเป็นเด็กดีนะ
<laughs>
อ่า
คะ
กอดย่าน้อยด้วย ไปแล้วลูกเดี๋ยวไปแล้ว ขอบคุณครับย่าน้อย
ไปนะ
ขอบคุณครับย่าน้อยด้วย
ไป บายบาย ไปไป
ไปนั่นแหละ
ดีนะลูกนะ เออเจอดีนะลูกนะ
ครับขอบคุณมากครับอันดา
เดินทางปลอดภัย
คุณอามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ หมดไป
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าแล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า
อย่าลืมเปิดจะคายกดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดาสวัสดีค่ะ